มาพี่น้องค่ะ กินแกงเห็ดเผาะนำยายน้อยจ้ะ แซ่บๆ กันเลยจ้า แกงเห็ดเผาะเอาเจาะด้วยค่ะเด้อ แซ่บๆ กันเลยจ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มากินแกงเห็ดเผาะนำยายน้อยแซ่บๆ กันเลย <laughs> ยายน้อยก็ลืม มา มา พี่น้องค่ะ แกงเห็ดเผาะร้อนๆ เลยจ้ะ แซ่บอยู่บ่ ซิมมันก่อนเด้อ เพิ่งจะได้กินปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มันขนาดเลย ทั้งมันทั้งหอม แกงล้าๆ บ่ได้ใส่ปลา แซ่บ ข้างห้องเปิดเพลง แซ่บแฮง บางหน่วยก็แก่พี่น้องค่ะ อ่อนๆ เพิ่นแซ่บ ยายน้อยซื้อมาแต่หนองคาย <coughs> มันเป็นตลาดนัด มันก็เลยผสมกันมาค่ะ หน่วยอ่อนหน่วยแก่พี่น้องค่ะ ถ้าอยู่กรุงเทพฯ นี่จะคัดนะ คัดเป็นสองราคา หน่วยอ่อนก็จะราคาหนึ่ง แพง ถ้าหน่วยแก่มาก็จะราคาหนึ่ง ถ้ายายน้อยอยู่บ้านเนี่ยได้กินไวค่ะ ยายน้อยซื้อเอาไปปลูกไว้ เขาซื้อมา เวลาเฮามาล้าง หน่วยมันแก่ เฮาก็เลือกเอา มีต้นซาดต้นยางนาอยู่ในไฮ่อยู่ในฮั้วในสวน เฮาไปฝังไว้เลย ทีแรกยายน้อยว่าสิซื้อปลามาใส่ ก็เลยข้ามไปโลตัส ก็เลยย่องยานางแกงปลาเป้า แซ่บครับ แกงบ่ใส่ปลาก็แซ่บพี่น้องค่ะ จังหวัดบึงกาฬบ้านยายน้อยกำลังออก กำลังออกสองสามมื้อยายน้อยก็มา ยายน้อยหันบ่ฮู้ป่าพี่น้องค่ะ มีแต่ซื้อกิน แซ่บ มาเด้อค่ะ กินด้วยกัน ซื้อมา 150 <coughs> มันสิแถมผักติ้วกับใบแมงลักมานำ ขาเห็ดเผิ้งแดง ฮ้อนบ่ แซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งแดงก็แซ่บ มันฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ ค่อนข้างแก่ แก่ทั้งอ่อนผสมกัน วิธีอันต้มเห็ดเผิ้งขมเด้อพี่น้องค่ะ เห็ดเผิ้งยูคา ยายน้อยเห็นอันเพิ่นสอนอยู่ในเฟซ สอนอยู่ในอันยูทูบ ใส่ในเฟซบุ๊กเนาะ เห็นเพิ่นสอนหลายวิธีขนาดเลย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ต้ม เฮาต้มคือเฮาต้มหน่อไม้เนี่ย <coughs> เฮาต้มกาเห็ดมันสุกแล้วก็เทน้ำออก เทน้ำออกแล้วก็ล้าง ล้างน้ำเปล่า น้ำปูนใส หน้าเห็ดนะ น้ำปูน อันปูนหั้นซื้อมาละลายน้ำไว้เลย ให้มันตกตะกอน ให้มันเป็นน้ำปูนใส เห็ดหยังกะย่า เห็ดขมหั่น ต้มเห็ดสุกแล้วกะล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เอาน้ำปูนใส่แช่ ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ถ้าอยากให้จืดหลายก็คืนหนึ่ง ไปลองเบิ่งเด้อ จืดสนิท เฮาแช่น้ำปูนใส่ แล้วก็แซ่บพร้อม เฮาเคี่ยวกรุบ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  มันจะเด้งเลย แซ่บแฮงพี่น้องค่ะ แซ่บ อื้อหือ ยายน้อยขอกินโดนๆ หน่อยเด้อ แซ่บ แซ่บ แซ่บสมอยาก หิ้วมาแต่หนองคายพุ้น <laughs> แก ดอกนี้มันคือขม มันเป็นเห็ดเผาะหนัง มันคือขม ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลง 3 โมงกว่า ยายน้อยกินข้าว ยายน้อยเดินทางมาตั้งแต่บึงกาฬมื้อนี้ได้นี่ มาฮอดพี้ มาฮอดกรุงเทพฯ 6 โมงกว่าๆ เหลือเห็ดละโงกบ่ทันได้กิน แซ่บ แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไป ใบส้มโมง ใบส้มโมงก็ใส่ได้ ใบติ้วก็ใส่ได้ กินคักๆ จากบาด